เด็กๆ ของ rare มาส่งแล้ว
ของแรกคืออะไรเหรอคะ
นี่ไง เป็น rare item มากๆ ตอนนี้นะ หากดซื้อยากมากก็คือนมนั่นเอง
อ่า
น มสดนี่แหละที่น้องพิมพ์กิน จะบอกว่าตั้งประมาณเท่าไหร่นะป๊าป๊าที่มันเกิดวิกฤตนี้ขึ้นมา น่าจะ 2-3 อาทิตย์แล้วน้องพิมพ์จำได้ป่ะที่น้องพิมพ์บ่นบางวันเปิดตู้มา แม่ทำไมไม่มีนม
อ่าฮะ
แล้วบางทีนะมันเหลืออยู่ครึ่งขวดแม่ก็บอกโอเคมันเหลืออยู่แค่นี้แหละมันหมดแล้วนะลูก save ไว้กินพรุ่งนี้ปรากฏดึกๆป้ามากินเช้าตื่นมา นมหายไปไหนป้าบอกเอาป้ากินไปป้าไม่รู้หรอกว่านมมันไม่มีเอาก็สั่งสิมันสั่งไม่ได้ไงคือตอนเนี้ย
ไม่มี ทำไมล่ะคะ
นมมันขาดตลาดค่ะแรกๆอ่ะประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วแม่กดแม่ก็แบบเอ๊ะทำไม ร้านเซเว่นแถวบ้านอ่ะที่ร้านประจำอ่ะมันกดยากจังเลยมันเริ่มกดยากมันเริ่มไม่มีคือเมื่อก่อนมันก็จะแบบบางทีมันหมดบ้างแต่เดี๋ยวสักพักมันก็จะมาเติมมันก็จะกดได้เราก็จะสั่งทีแบบ5 ขวด10 ขวดประมาณนี้ขวดใหญ่2 ขวด 2-3 วันสั่งทีสั่งทีมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหลังๆมันเริ่มแบบสั่งไม่ได้หรือมันอาจจะเหลือ1 ขวดแล้วสักพักน้องเซเว่นก็จะโทรมาบอกว่าพี่คะที่พี่กดสั่งอ่ะมันหมดเอายี่ห้ออื่นได้ไหมคะหรือเอารสอื่นหนักๆเข้าตอนแรกยังบอกว่าเอาไซส์อื่นไซส์อื่นก็ได้หลังๆนี่คือไม่มีเลยนะ แม่ก็เลยบอกป๊าไม่ไหวละป่ะเราอะไปขับตะเวนไอ้ร้านเนี้ยสงสัยมันเอามาลงน้อยแม่ก็เลยแบบไปเซเว่นอื่นไม่มี
ฮะ
บางทีมันก็จะเหลือเซเว่นละอัน2 อันแม่ก็จริงแม่ก็ซื้อมาล่าสุดไปเดอะมอลล์
จริงเหรอคะ
ไอ้กูเม่มาร์เก็ตอันใหญ่ไม่มีป๊าก็บอกอ่ะป๊าไปหยิบมาเนี่ยซื้อไปเยอะหน่อยมีแน่นอนห้างใหญ่ใช่ป่ะ แม่ก็รอที่จ่ายตังค์ป๊าก็เขียนมาไม่มีล่าสุดแม่ก็ไปดูที่เซ็นทรัลลาดพร้าวท็อปอันใหญ่
มีไหมคะ
ไม่มีคืออันนี้ไม่มีเลย
ฮะ เป็นไปได้ยังไงคะ
ใช่แล้วแม่ก็เลยกลับมาบ้านแม่ก็เลยลองกดในแอปอ่ะเป็นของท็อปเหมือนกันแต่เป็นสาขาอื่นมันก็มีให้กดนะแต่มันก็น้องก็โทรมาเลยว่าพี่คะตอนนี้มันไม่มีเอาไซส์อื่นอันยังดีอันนั้นมีไซส์อื่นให้เพราะว่าตอนนี้น้ำนมสดขาดตลาดแม่ก็เลยแบบเอ๊ะมันคืออะไรสักพักน้องพิมพ์บริษัทนมขึ้นเขาเรียกอะไรประกาศใน Facebook ว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้ำนมขาดตลาดแม่เขาเรียกอะไรนะเป็นช่วงหยุดพักรีดนมวัว
อ๋อ
ให้ไม่รู้ทำไมเราจะพักถึงเมื่อไหร่ก็ไม่บอกมันก็เลยเขาแบบเหมือนกับเวลาเขาผลิตออกมามันเลยแบบมีปริมาณน้อยแล้วแม่เข้าใจเองว่าไอเวอร์ชันเนี้ยไออันเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยรุ่นเนี้ยคนกินเยอะมันก็เลยยิ่งทำให้ขาดไง นัชชา
ไปถึงขาดตลาดทุกยี่ห้อเหรอ
ยี่ห้ออื่นอ่ะก็มีบ้างแต่เหมือนรุ่นที่เป็นนมสดแบบนี้มันจะขาดเยอะสุดแต่รุ่นที่เป็นพวกนมกล้วยนมช็อกโกแลตนมกาแฟอะไรพวกนี้ไม่ค่อยขาดหรือพวกพ่องมันเนยไม่ค่อยขาด
คนกินน้อยมั้ง
ใช่แม่ว่าเพราะว่าไอ้พวกนมสดอ่ะทุกยี่ห้อเลยคนกินเยอะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยพูดชื่ออะไรเมจิหนองโพไทเดนมาร์กอ่ะ
เอออาจจะเป็นไปได้ ใช่ โปรโมทอะไรอย่างนี้
ไป มันจะเหลือแบบแค่ขวด2ขวดแต่ละที่อ่ะคือมันน้อยมากผิดปกติ
เออ คือเป็นช่วงบัวพัก
เออ ช่วยช่วงผักรีดนมวัวเขาบอกเขาก็จะแบบเดี๋ยวจะไปพยายามหาแบบเหมือนกับว่าวัตถุดิบเนี่ยมาให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้
ช่วงพักบัว
น้องก็เลยจะถามว่าณัชชาคุณมีปัญหาเรื่องนมไหมคะ
มีค่ะ ขนาดโรงเรียนหนูนมหมดครูยังให้ซื้อนมมาเองเลย
เฮ้ยจริงเหรอคะยังไงไหนเล่าสิ
จริง ก็คือนมมันเหลือน้อยแล้วทีเนี้ยเพื่อนก็กินกันหมด วันต่อมานมไม่เหลือครูก็เลยให้เอานมมา
เมื่อไหร่นี่เล่านี่คือเมื่อไม่กี่วันมานี้หรือนานมากแล้วต้องถามก่อน
นานมากแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
นานมากแล้วเอ้ย
อืม ก็ไม่เกี่ยวสินะจ๊ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ที่ถามเพราะอะไรว่าเพราะ
ตั้งแต่เพิ่งมาเรียนอนุบาล2 ได้
ปีที่แล้วเลยใช่ไหม
โอ้โห
ตั้งแต่ 2 เดือน
อ๋อ แอบจะไปกันใหญ่ละเพราะว่าเมื่อกี้พี่ถามพี่สาว่าณัชชาเขากินนมอะไรมีปัญหาอะไรอย่างนี้ไหมพี่สาบอกว่าไม่มีเพราะว่าเขากินนมโรงเรียนทีนี้นมโรงเรียนมันจะเป็นนมกล่องกระดาษอ่ะมันจะเก็บได้นานกว่าแล้วก็มันจะไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ขนาดนมที่ครูให้มาแม่ไม่เห็นแช่ให้ตู้เย็นหนูตั้งแต่อนุบาล1แล้ว
อุ้ยเก็บนานตั้งแต่อนุบาล1เสียไปแล้ว <laughs> จะบอกว่าทุกวันนี้นะเข้าแอปเซเว่นบ่อยมากเพื่อไปเช็คนมมาอย่างแล้วตอนหลังๆที่บอกป้าบอกว่าน้องเขาบอกว่ามา 11 โมง 11 โมงปุ๊บจะต้องเข้าไปเช็คว่าของมายังเฮ้ยเจอมาแล้วก็จะกดได้แค่แบบ1ขวด
โอ้โห
1 ขวด2 ขวดเนี่ยอย่างมากวันนี้นี่นับว่าโชคดีมากได้มา3ขวดเล็กกัน1ขวดกลางแม่ก็เลยบอกนี่มันอะไรเนี่ยกดยากยิ่งกว่าบัตรคอนเสิร์ตอีก
คนเขากดกันเร็วมาก มันอาจจะมีคนมานอนรออยู่หน้าร้านพอ11 โมงปุ๊บก็วิ่งเข้าไปซื้อเลยหรือเปล่า
จริงขนาดนั้นเลยเหรอทีนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าวัวรีดนมเขาเลี้ยงกันยังไงใครรู้บ้างนี่เคยไปดูที่ฟาร์มมาแล้วที่
หนูเคยเห็นเขารีดนมวัวใน
บ่อยด้วย
TikTok
อุ๊ย
ก็คือต้อง
พี่พิมเคยไปรีดเองจริงๆด้วยนะจ๊ะ
พี่พิมพ์เคยไปรีดด้วย
ก็คือเวลาบีบเขาบีบแบบสลับสลับแล้วก็หยุด แล้วก็บีบจน
อย่างเงี้ยเหรอ ฮะ
หัวนมวัวมันอยู่
ฮะอะไรนะ
แล้วก็รีดจนหัวนมวัวมันยุบ
หรอเอาก็คือรีดจนมันแห้งก็คือเสร็จแล้ว
ใช่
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 ก็คือเวลา
แต่มันมีแบบเครื่องด้วยแบบเขาใช้เครื่องพร้อมๆกันหลายๆตัวเลยแบบ
ใช่ไม่อันนี้ก็คือวิธีการรีดแต่ว่ารู้ไหมว่ากว่าจะได้น้ำนมวัวมาเขาต้องเลี้ยงอะไรยังไงอะ
ไม่รู้ค่ะ
ต้องเลี้ยงให้ดีเขาจะได้ให้นมวัวเราดี
คือวัว ทุกสัตว์ในโลกนี้แหละการจะมีน้ำนมออกมาสัตว์ตัวเมียไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ผู้หญิงหรือสัตว์อ่ะก็ต้องมีลูกก่อนไง
อ๋อจริงด้วย
จำได้ป่ะที่ตอนนั้นน้องพิมพ์ไปก็ไปถามเขาเลยใหญ่เลยเรื่องเนี้ย
อ๋อวัวมันต้องมีลูกก่อนไงมันถึงจะมีนม
เออใช่ใช่ค่ะก็คือว่าเขาจะต้องเอาวัวตัวเมียวัวนมเนี่ยพันธุ์เขาจะแล้วแต่พันธุ์ด้วยว่าเขาจะต้องเลือกเอาพันธุ์ที่มันเหมือนให้น้ำนมเยอะใช่ไหมที่แม่เคยไปดูมาที่เราไปทำคลิปอ่ะก็คือว่าเลี้ยงจนกระทั่งมันท้องใช่ไหมมันท้องมันผสมพันธุ์กันมันท้องพอมันออกลูกอ่ะมันจะออกน้ำนมเหลืองมาก่อนเหมือนคนเนี่ยมีน้ำนมเหลืองเหมือนกับว่าน้ำนมแรกอ่ะมันจะเป็น
คืออะไรคะ
คือเขาเรียกนม
ผสมกับฉี่เหรอคะ
ไม่ใช่
นมอะไรจะไปเสริมกับฉี่
หมายถึงว่าแบบมันก็อยู่ใน
ไม่ใช่นมมันออกมามันจะเป็นสีเหลืองเพราะว่ามันจะมีพวกแร่ธาตุมีเป็นของดีทั้งนั้นน่ะแต่ว่าสีมันจะยังไม่ขาวจั๊วะ
อ๋อ แล้วให้กินด้วยไหมคะ
เด็กเด็กหรือวัวคือเบบีอะจะต้องกินเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นของที่มีประโยชน์
หนูเคยกินนมสีเหลือง
เคยกินนมแม่สีเหลืองเพราะว่าถ้าออกมาปุ๊บอาจจะต้องรีบให้เด็กกินเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่เด็กกินแล้วจะมีภูมิต้านทานสูง
อ่า
แล้วก็เป็นแบบเป็นของดีมากๆอย่าเอาทิ้ง เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นน่ะมันก็จะเป็นนมขาวๆแล้ววัวเนี่ยพอเกิดลูกใช่ป่ะเขาก็จะรีดนมมันได้ยาวๆเลยไปจนประมาณ10เดือน
โอ
พอ10เดือนใช่ไหม
้
ถ้ากระถางหนึ่งรีดทุกตัวเนี่ยคงได้เยอะเลย
เออ เสร็จแล้วเนี่ยพอ10เดือนปุ๊บ วัวมันจะก็เริ่มแบบพร้อมผสมพันธุ์อีกรอบหนึ่งมันก็ตั้งท้องได้อีกพอตั้งท้องอีกก็ให้ลูกกินนมด้วยแล้วก็รีดด้วยไปอีก10เดือนอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆแม่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะตั้งท้องไปเรื่อยๆวัวมันจะเหนื่อยไหมอะแต่อ่านดูอะเท่าที่อ่านดูมันเหมือนกับ
อืม แล้วคลอดลูก
นี่ไงเลยเป็นช่วงให้พักไง
เออควรจะต้องพักมันมั้งเออจำได้เหมือนกันว่าเหมือนเขาพูดว่าควรจะต้องมีการพักแม่วัว
ไม่แต่พักก็จะพักเป็นเนี่ยเป็นล็อตล็อตยังไงล็อตเนี่ยจะพักได้เป็น
พักเป็นล็อตใช่ไหมเออ
รอบนี้พักแล้ว
แล้วก็มีล็อตคือเขาจะเลี้ยงเยอะๆอะไม่ใช่แบบแค่ไม่กี่ตัวฉะนั้นน่ะมันก็ควรจะมีหมุนเวียนไปเรื่อยๆ
อืม มันควรจะผัดกันใช่
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรเพราะว่า
จะเป็นเรื่องแต่อากาศมากกว่าปาว่านะอากาศเปลี่ยนในพวกเนี้ยน้ำนมไม่ออกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะช่วงที่ผ่านมามันร้อนมากหรือเปล่าใช่ป่ะ
ใช่ทำให้
ก็ไม่รู้
อากาศมันเปลี่ยนมันแปรปรวนไงคะ
วัวไม่มีนมหรือเปล่า
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันใครมีความรู้หรือทำฟาร์มโคนมอยู่ก็มาเม้นได้เผื่อเราจะได้แบบเรียนรู้อะไรเงี้ยเราอยากรู้ไงว่า
มาบอกใช่ เผื่อวันหลังเรารีดนมกินเองแล้ว
เผื่อใคร
เอ้ย
แบบว่าเลี้ยงวัวทำฟาร์มเลี้ยงวัวก็คอมเมนต์มาได้นะ
เอาพูดเหมือนปะกวาง <laughs> ใช่เออ
เออใช่ โอเค
นี่ไง
บางอย่างเนี่ยแบบ
นัชชาป้ากวางเล่าให้ฟังว่ามีคนเอาวัวไปเลี้ยงบนระเบียงบ้านด้วยรู้ว่าระเบียงคอนโด
อ๋อที่จีน ตลกมากเลยที่จีนที่ประเทศจีนเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เป็นแบบห้องห้องห้องเหมือนคอนโดอ่ะเออเหมือนอพาร์ตเมนต์อ่ะ
จริงเหรอคะ อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ดีๆอ่ะก็มีชาวบ้านแบบคนอื่นอ่ะเหมาะได้ยินเสียงวัวแล้วก็เหม็นขี้วัวเหม็นฉี่วัวใช่ไหมวัวมันร้องยังไงบ้านนั้นชาววัวมันร้องไง
มา
ดังมากเลยใช่ป่ะ
ใช่
เออทีเนี้ยเราก็เลยมองไปที่ระเบียงมีวัวอยู่ไม่ได้ตัวเดียวนะระเบียงห้องธรรมดาเนี่ยระเบียงเท่าๆระเบียงตรงเนี้ยมี5ตัว
ห้า
ใช่
ตัว
แล้วก็แบบ
แล้วเวลาตากผ้าจะตากยังไง
เขาก็ไม่ตากมั้งเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ ชาวบ้านก็เลยไปร้องเรียนเจ้าของตึกว่าเนี่ยทำไมให้เอาวัวมาเขาก็เลยไปถามว่าคุณเอาวัวขึ้นไปได้ยังไงแล้วเพราะมันตึกดูตึกสูงอ่ะอ๋อเขาบอกว่าแอบเอาขึ้นลิฟต์ไปทีละตัวแล้วก็ไปอยู่ระเบียง
อืม ฮะ
แอบเอาวัวขึ้นลิฟต์
แอบเอาวัวโอ้
ใช่
my god เขาคิดได้ยังไงคะ
เนี่ยเอาวัวเข้าลิฟต์ไปครั้งละหนึ่งตัวหนึ่งตัวจนครบ 5 ตัว
แล้วเขาคิดได้ยังไงคะ
เขาบอกว่าเขาคนก็ถามว่านี่ทำทำไมเขาบอกว่าเขาอยากคือเขามาอยู่เมืองใช่ไหมชีวิตเมืองมันวุ่นวายทำงานแข่งขันปวดหัวเครียดเขาอยากใกล้ชิดธรรมชาติแล้วที่บ้านนอกเขาก็เลี้ยงวัวเขาก็เลยไปเอาวัวจากบ้านนอกเขาอะมาเลี้ยงแล้วทุกวันเขาก็จะได้ไปรีดนมวัวกินนมวัวสดๆที่เขารีด
อืม โอ้ มาเลี้ยง เออ
นะชาอย่านะ
อ๋อเขากลัวนมขาดตลาดหรือเปล่า
ไม่ใช่นะชาหนูอย่าเอานี่นะน้องแพะน้องควายที่บ้านหนูมาเลี้ยง
อย่าเอาวัวมาเลี้ยงเออ
หนูจะเอามาเลี้ยงที่นี่ไหม
ที่นี่นะ เออดัดปลาบ้านเราเหรอ
เริ่มคิดแล้วเนี่ยจะเอามาเลี้ยงไหม
ไม่
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าหนูไม่มีวัวตาบอกว่า ถ้าอยากเอาก็มาเลี้ยงเองไม่เลี้ยงให้
อ๋อ
แต่หนูมีควายของหนูไหมเหรอลูก
หนูมีควายไม่ใช่เหรอ
แต่หนูมี ใครบอกหนูมีหนูไม่มี
อ้าวแล้วที่ถ่ายรูปมาน่ะ
ก็ที่บอกว่าใครให้มา
แต่ อันนั้นควายของคุณตา
อ๋อควายของตามอ๋อไม่ใช่ของเขาเองเขาหมายถึงของที่บ้านเขาอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้ อ่ะก็จบเรื่องนมแหละวันนี้แค่จะมาเล่าว่าแบบแปลกดีเพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงพิมพ์มาตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาซื้อนมมา10 กว่าปีเนี่ยไม่เคยประสบปัญหานี้เลยอ่ะเพิ่งครั้งเนี่ย่ที่แบบเฮ้ย
อืม ใช
ครั้งแรกเลย
สงสั ยมากทำไมปัญหายากหาเย็นขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็หวังว่าจะกลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็ววันนะว่าแม่ขี้เกียจต้องมานั่งส่องแอปเซเว่นทุกวันเลยนะโอเคไหมอ่ะกินนม
อืม โอเคค่ะ โอเคนะจ้าโอเคกินนมนะ
อ่ะกินนมค่ะอ่ะบ๊ายบายลาท่านผู้ชมไปก่อน
บ๊ายบา ย